อาหารของนิวรห้าพิขุทั้งหลายกายนี้มีอาหารเป็นที่ตั้งดำรงอยู่ได้เพราะอาศัยอาหารไม่มีอาหารดำรงอยู่ไม่ได้แม้ฉันใดนิวรห้าก็มีอาหารเป็นที่ตั้งดำรงอยู่ได้เพราะอาศัยอาหารไม่มีอาหารดำรงอยู่ไม่ได้ฉันนั้นเหมือนกันพิขุทั้งหลายก็อะไรเล่าเป็นอาหารให้กามฉันทะ ที่ยังไม่เกิดเกิดขึ้นหรือที่เกิดแล้วให้เจริญภัยบูญยิ่งขึ้นพิกูทั้งหลายสุภนิมิตคืออารมณ์อันน่าพอใจมีอยู่การกระทรรให้มากซึ่งอโยนิโสมนสิการคือการไม่ใช้ปัญญาพิจารณาในสุภนิมิตนั้นนี้เป็นอาหารให้การมชฉันทะที่ยังไม่เกิดเกิดขึ้นหรือที่เกิดแล้วให้เจริญภัยบูญยิ่งขึ้น พิกุทั้งหลายก็อะไรเล่าเป็นอาหารให้พยาบาทที่ยังไม่เกิดเกิดขึ้นหรือที่เกิดแล้วให้เจริญไพบูญยิ่งขึ้นภิกขุทั้งหลายปฏิฆานิมิตคืออารมณ์ที่ไม่น่าพอใจมีอยู่การกอละทรให้มากซึ่งอโยนิโสมนสิการในปฏิฆานิมิตนั้นนี้เป็นอาหารให้พยาบาทที่ยังไม่เกิดเกิดขึ้นหรือที่เกิดแล้วให้เจริญไพบูญยิ่งขึ้น พิขุทั้งหลายก็อะไรเล่าเป็นอาหารให้ถีนามิทธะที่ยังไม่เกิดเกิดขึ้นหรือที่เกิดแล้วให้เจริญภัยบูญยิ่งขึ้นภิขุทั้งหลายความไม่ยินดีความเกียดคร้านความบิดขี้เกียจความเมาอาหารความที่ใจหดหูมีอยู่การกระทำให้มากซึ่งอโยนิโสมนัสการในสิ่งเหล่านั้นนี้เป็นอาหารให้ถีนมิทธะที่ยังไม่เกิดเกิดขึ้น หรือที่เกิดแล้วให้เจริญภัยบูญยิ่งขึ้นพิกูทั้งหลายก็อะไรเล่าเป็นอาหารให้อุทธ,ธจักกุกกุจจะที่ยังไม่เกิดเกิดขึ้นหรือที่เกิดแล้วให้เจริญภัยบูญยิ่งขึ้นพิกุทั้งหลายความไม่สงบใจมีอยู่การกระทําให้มากซึ่งอโยนิโสมนสิการในความไม่สงบใจนั้นนี้เป็นอาหารให้อุททจักกุกุจจะ ที่ยังไม่เกิดเกิดขึ้นหรือที่เกิดแล้วให้เจริญภัยบุญยิ่งขึ้นพิขุทั้งหลายก็อะไรเล่าเป็นอาหารให้วิจิกิจฉาที่ยังไม่เกิดเกิดขึ้นหรือที่เกิดแล้วให้เจริญภัยบุญยิ่งขึ้นพิขุทั้งหลายทำทั้งหลายอันเป็นที่ตั้งแห่งวิจิกิจฉามีอยู่การกระธรรมให้มากซึ่งอโยนิโสมนสิการในธรรมเหล่านั้น นี้เป็นอาหารให้วิจิกิจฉาที่ยังไม่เกิดเกิดขึ้นหรือที่เกิดแล้วให้เจริญภัยบูญยิ่งขึ้นที่ขูทั้งหลายกายนี้มีอาหารเป็นที่ตั้งดำรงอยู่ได้เพราะอาศัยอาหารไม่มีอาหารดำรงอยู่ไม่ได้แม้ฉันใดนิวรห้าเหล่านี้ก็มีอาหารเป็นที่ตั้งดำรงอยู่ได้เพราะอาศัยอาหารไม่มีอาหารดำรงอยู่ไม่ได้ฉันนั้นเหมือนกัน ภิขูทั้งหลายก็อะไรเล่าไม่เป็นอาหารให้การมฉันทะที่ยังไม่เกิดเกิดขึ้นหรือที่เกิดแล้วให้เจริญภัยบูญยิ่งขึ้นภิขูทั้งหลายอสุภานิมิตมีอยู่การกระทําให้มากซึ่งโยนิโสมนัสิการในอสุภานิมิตนั้นนี้ไม่เป็นอาหารให้การมฉันทะที่ยังไม่เกิดเกิดขึ้นหรือที่เกิดแล้วให้เจริญภัยบูญยิ่งขึ้น พิขุทั้งหลายก็อะไรเล่าไม่เป็นอาหารให้พยาบาทที่ยังไม่เกิดเกิดขึ้นหรือที่เกิดแล้วให้เจริญไพบูญยิ่งขึ้นพิขุทั้งหลายเจโตวิมุตติมีอยู่การกระทํารมให้มากซึ่งโยนิโสมนสิการในเจโตวิมุตินั้นนี้ไม่เป็นอาหารให้พยาบาทที่ยังไม่เกิดเกิดขึ้นหรือที่เกิดแล้วให้เจริญไพบู์ยิ่งขึ้น ภิกขุทั้งหลายก็อะไรเล่าไม่เป็นอาหารให้ถีนมิทธะที่ยังไม่เกิดเกิดขึ้นหรือที่เกิดแล้วให้เจริญภัยบูญยิ่งขึ้นภิกขุทั้งหลายความริเริ่มความพยายามความบากบั่นมีอยู่การกรธรรมให้มากซึ่งโยนิโสมนัสิการในสิ่งเหล่านั้นนี้ไม่เป็นอาหารให้ถีนมิทธะที่ยังไม่เกิดเกิดขึ้นหรือที่เกิดแล้ว ให้เจริญภัยบูญยิ่งขึ้นพิขุทั้งหลายก็อะไรเล่าไม่เป็นอาหารให้อุทจักกุกุจ,จักที่ยังไม่เกิดเกิดขึ้นหรือที่เกิดแล้วให้เจริญภัยบูญยิ่งขึ้นพิขุทั้งหลายความสงบแห่งใจมีอยู่การกรธรรมให้มากซึ่งโยนิโสมนสิการในความสงบแห่งใจนั้นนี้ไม่เป็นอาหารให้อุทจักกุกุจ,จักที่ยังไม่เกิดเกิดขึ้น หรือที่เกิดแล้วให้เจริญภัยบูญยิ่งขึ้นภิกขุทั้งหลายก็อะไรเล่าไม่เป็นอาหารให้วิจิกิจฉาที่ยังไม่เกิดเกิดขึ้นหรือที่เกิดแล้วให้เจริญภัยบูญยิ่งขึ้นภิกขุทั้งหลายทำทั้งหลายที่เป็นกุศลและอกุศลที่มีโทษและไม่มีโทษที่เลวและประณีตที่เป็นส่วนข้างดำและข้างขาวมีอยู่ การกระทำให้มากซึ่งโยนิโสมนสิการในธรรมเหล่านั้นนี้ไม่เป็นอาหารให้วิจิกิจฉาที่ยังไม่เกิดเกิดขึ้นหรือที่เกิดแล้วให้เจริญภัยบู์ยิ่งขึ้น